มีเขื่อนมาทำตรงนี้นี่ เหมือนกับยกหม้อข้าวหม้อแกงยกที่ไร่ที่นา ผมไปหมดเลย
คิดว่าเกิดมาในชีวิตเดียวนี่ล่ะเฮานี่ต้องปกป้องแม่น้ำไว้เพื่อตัวนี้นี่เป็นตัวตัวหล่อเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ชุมชนเกิดมีความมั่นคงขึ้นมาย้อนปลาในแม่น้ำมูล
เฮาก็ต้องต่อสู้เพื่ออนาคตของเฮาแต่กี้ผมเคยบอกว่า อนาคตต่อไปก็คือคืออนาคตของเฮาถ้าเขื่อนเกิดขึ้นมานี่ปุ๊บนี่ถ้าอาชีพม่วนนี่หายไปนี่เฮาสิมีหยังหากินต่อไป
มูลคือมรดก คือที่ทำมาหากินให้ลูกให้หลาน
ชีวิตเกิดกับแม่น้ำมูลพ่อพาหาปลา มองนี่ที่เราเห็นนี่สภาพที่เห็นแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลพ่อเคยพามาหาล่องเรือ
เจ้าของโตมาจากพ่อแม่เป็นคนหาปลาเฮาบ่ได้คิดว่าสิพ่อแม่หาปลาเอาปลาไปขายเอาปลาไปขายได้เงินมาก็ซื้อกินซื้อหยังมีแค่นี้บ่ได้คิดอีหยังหลายนะ
เว้ากันกับแม่ว่าเขาสิเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดจั่งใด เฮาสิบ่หนีไปไสบ่สิปะให้มันท่วมบ่เบิ่งตัวอย่างสิรินธรว่าซั้นก็ได้หนีจากบ้านเทื่อหนึ่งเดะ พ.ศ. ยี่สิบสามไปอยู่พู้นสามสี่ปี จั่งได้มามาต่อสู้ พ.ศ. สามสอง สามเอ็ด สามสอง ไปอยู่หนองคาย
ทางผู้ว่าก็มาแม่นบ่ล่ะมาบ้านนายอำเภอก็มามาคุยกับพี่น้องว่ามันดีได้เฮ็ดเขื่อนนี่ความเจริญสิเข้ามาทางสิเป็นทางลาดยางเข้ามาไฟฟืนสิเข้ามาแต่ก่อนไฟบ่ทันมีโอ้ยเพิ่นว่าผู้พวกเขาอยากได้เขาว่าโอ้ยแฮ่งดีแฮ่งดีเฮามีความได้ความเจริญจั่งซี้น่ะแม่เพิ่นบ่มักนำ
ถามว่าความเสียใจนี่เสียใจอย่างแรงบ่มีไผเทียบเท่า เพราะว่าชีวิตเราเกิดอยู่กับนี่เลี้ยงน้องใหญ่กับนี่ครอบครัวเราตั้งหลักปักฐานญ้อนป่าบ่ได้เคยเรื่องคิดเรื่องนาแต่คุมื้อต้องดิ้นรนไปหาดินหาดอน บ้านสร้างมาได้ร่วมความอุดมสมบูรณ์มีป่าในนาแล้วก็ไปแลกบ้านอื่นที่เขาเจ้ามีนานี่คือความอุดมสมบูรณ์อยู่แถวนี้บ่ต้องเฮ็ดนาก็มีข้าวกิน
ก็เอิ้นกันไปประชุมนำเขาเจ้านะเขาเจ้าปราศรัยเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกันคนบักหลายไผมีหยังไผมีปัญหาหยังแหน่ไผคิดจั่งใดกับการสร้างเขื่อนสินะถามกัน
คันว่าคุยเรื่องเขื่อนเนี่ยผมก็อยากฟังคือกัน ว่าเขื่อนนี่มันดีจังไหน มันบ่ดีจังไหน แต่พอมาฟังว่านิดาเขาเว้านี่ มันบ่คือกับทางภาครัฐโฆษณา นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาร่วม
อ้ายน้องเลาว่าสิแหมเจ้ามักอยู่บ่เขื่อนนี่เลาว่า ฮ้วยจักแหล้วเขาว่าดีก็สิดีนำเขาตั่ว เราบ่จักแม่นบ่ล่ะ เขาว่าดีสิบ่ดีเดะแม่ว่าซั้น คันแม่คัดคันแม่คัดค้านไปกับผม เลาว่า อิสระ สมชัยกับวิทูร ชอบเสียง แม่
เขามาสู่แต่แต่ปีถ้าให้แม่บอกถึงนี่แม่เฝ้าระวังแต่ปีสองแปด เพราะว่าที่สวนแม่เนี่ยเขามีการปักหมุดปักหมุดที่ไม่การสำรวจแม่ก็เลยถามเขาว่าปักหมุดเฮ็ดหยังเขาบอกว่าสิมีการสร้างเขื่อนปักหมุดแม่ก็ตกใจทันทีเลยพอเห็นชัดเจนสิรินธรนั่นบ่ได้ไกลบ้านแม่พ่อมีสิบสองหลักเท่านั้น แม่เที่ยวไปขายของขายปลา พอเขาสร้างเขื่อนปุ๊บบ่มีปลากินทันทีแม่ได้หาปลาจากแม่น้ำมูลไปขายให้พี่น้องสิรินธรคือจากเข้าไปสู่สู่มาปุ๊บนี่แม่นคนบ่ได้ออกเขื่อนน้ำเมาในบ้านก็รอคอยว่าเฮาต้องไปสู่ให้เขาให้ได้เฮิงมันเราสิเปิดเขื่อนให้ปลาขึ้นจังซี่นะคือต้องอาศัยแม่สมปองคือเฮาเป็นโตเหมือนกับไขกุญแจให้เขาได้ได้ได้รับผลประโยชน์เฮาก็ดีใจว่าพอเปิดเขื่อนปุ๊บเฮาไปเว้าถึงการเปิดเขื่อนพี่น้องได้หาปลาเฮาภูมิใจว่าเฮาได้เฮ็ดสังคมนี้ให้มีคนอยู่ดีกินดีได้
ที่เฮ็ดบันไดปีนทำเนียบ แล้วพากันถูกจับถูกพี่น้องก็ถูกพวกอยู่ข้างในก็ถูกหมากัดแน่พวกปีนทำเนียบพวกอยู่ข้างนอกก็ถูกสลายพวกเห็นภาพ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือตอนพ่อใหญ่สมัครสุนทรเวชเป็นผู้ว่า ช่วงนั้นเขาจะรื้อหมู่บ้าน ที่เราทำเป็นหมู่บ้านชุมนุมกันที่กรุงเทพ ภาพนั้นจำจับตาเลยก็คือว่าผมเป็นคนที่ลงก้มกราบตีนพ่อใหญ่สมัครว่า คือบ่อยากให้เศรษฐกิจมาลื้อ
ในขบวนก็มาช่วยหลายอย่างก็คือเฮ็ดทุกอย่างน่ะนะที่ในที่ชุมนุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะครับ บางเทื่อเพิ่นเฒ่าแห้งเพิ่นก็บ่สามารถนั่นนี่ได้เฮาก็เป็นตัวแทนซอยเพิ่น
แต่กี้แต่ตอนจำความได้เนาะอยู่เขื่อนปากมูลมันจะมีเพิ่นจัดงานวันเด็ก วันเด็กแห่งชาติ ก็สิมีให้เด็กน้อยขึ้นมาเว้า เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไผจะเว้าเรื่องหยังก็เว้า จะได้มีขนมให้กินน้ำเล่นเกมน้ำนะผมหนึ่งในหันก็ได้ไปขึ้นให้ปากได้ไปเว้า ก็เว้าบ่ได้เว้าหยังหลายก็เว้าเรื่องว่าเจ้าของหาปลาได้ เป็นลูกแม่น้ำมูลหาปลาจังซี่นะเว้าตามที่พ่อแม่เฮาพาต่อสู้ก็เว้านำผู้เฒ่าพาพาสู้พาเว้านะ
ความผิดหวังความท้อแท้เหนื่อยหน่าย ถึงกับร้องไห้ ครั้งหนึ่ง ผมถึงกับร้องไห้ ทำไมถึงร้องไห้ เพราะเราซื้อข้าวสารมาให้ลูก ให้พรให้เธอนี่มันนึ่งข้าวเผาปลาทำอะไรกินได้เอง ตัวเล็กๆน่ะเพราะฝึกมัน พ่อกับแม่ไปชุมนุม พอกลับมา บางทีก็ครึ่งเดือน สิบวันยี่สิบวันถึงกลับมาหาลูก ลูกมาถามลูก มีการบ้านไหมลูก พ่อ หนูไม่ได้ไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งแล้ว อ้าวทำไมลูกไม่ไปโรงเรียน เป็นเพราะอะไร ไปโรงเรียนครูในโรงเรียนนี่บอกให้นักเรียนทั้งหมดนี่ ก่อนเลิกจากร้องเพลงชาติหน้าเสาธงใช่ไหม เขาก็จะเดินเป็นแถว ให้ลูกคนม็อบนี่ไปยืน อยู่ริมทางที่นักเรียนทุกคนจะเดินผ่าน พอคนนี้เดินไปก็ลูกม็อบ คนนี้เดินมาลูกม็อบลูกม็อบจนหมดทั้งโรงเรียน มันกี่ร้อยคน เด็กมันร้องไห้ มันไม่กล้าไปโรงเรียน
เฮานี่คนหาปลาแม่นบ่พอไปสู่ปุ๊บเขาตั้งคดีใส่เฮา ว่าเฮานี่เป็นกบฏแม่นบ่ เฮาเป็นคนหาปลาเฮาก็อยากคนให้รู้จักเฮาหลายกว่านี้ว่า ข่อยคนหาปลาบ่แม่นคอมมิวนิสต์ที่เจ้าเจ้าตั้งข้อกล่าวหาใส่ข่อยนี่คือสร้างความเจ็บปวดให้แม่
รู้สึก โกรธและแค้น กับสิ่งที่เฮาถือกระทำ คนจนคน ตัวเล็กตัวน้อยคน ที่ไอ้นี่บอกว่า ถือสังคม ให้เขาเป็นคนเสียสละเพื่อความเจริญแต่ว่าเขาบ่ได้รับการดูแล จากที่เขาเสียสละมา
เคยคิดว่า กูสิหยุดซะบ่เพราะว่าคันถ้าเดินไปต่อไปเรื่อยๆนี่แฮ่งสิเพิ่มคดีหลายกว่านี้ หรืออาจจะอุ้มฆ่าอุ้มหายตามที่ดิฉันเบิ่งหมู่พรรคพวกที่เดินเดินงานเรื่องนี้หลายคนเนาะเขาอุ้มหายก็มี ก็เลยคิดว่า ปะว่าซั่น ถ้ากูบ่สู้เทื่อนี้เนี่ย บ่มีลูกหลานเขาบ่จักข้อมูลทอเฮาเฮาก็ต้องตามข้อมูลเก่าเพื่อส่งให้ลูกให้หลานในรุ่นต่อไป ถ้าจะบอกว่าในการต่อสู้เรื่องเขื่อนปากมูลนี้ ใช้เวลายาวนานแม่ก็ใช้ความเสียสละตัวเองอย่างสูงมาก จนกระทั่งตัวเองแทบจะไม่มีที่อยู่อาศัยเลยนี่คือความเสียสละอย่างมหาศาลจากตั้งแต่ปีสามสองมาจนถึงปัจจุบันนี้ฉันสู้เรื่องนี้สามสิบสี่ปี หลายคนที่เป็นแกนนำเนาะไปรับจ้างนู่นนี่นั่นแต่แม่ไม่ได้ไปเพราะเป็นหลักให้พี่น้องตรงนี้มันก็เลยไม่ได้มีเวลาหาเงินมาซ่อมบ้านตัวเอง นั่นคือปัญหาที่เกิดกับตัวเองแต่เราก็เสียสละมาป่านนี้ เราเอาใจสู้เราไม่มีเงินแต่เอาใจยังสู้อยู่
ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ควรจะมีคำนี้อีกแล้ว ไม่ควรจะว่าคุณต้องเสียสละแต่ควรจะบอกว่าการพัฒนาเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ยังไงแล้วถ้าคนที่จะต้องได้รับผลกระทบควรจะได้รับการเยียวยาอย่างไงอย่างยั่งยืนเป็นธรรมทั้งในยุคปัจจุบันและลูกหลานในอนาคตต่างหากที่ควรจะคุย
ถามว่าท้อไหมนี่ท้อค่ะ แต่ด้วยที่ว่านี่พี่น้องเหลือเป็นพันสองพันครอบครัว ก็รวมเราด้วยรวมลูกหลานเราด้วย คือมันมีหลายๆเรื่องที่จากการสร้างเขื่อนมาเนาะมันมี สิ่งแปลกใหม่ขึ้นมาในสังคมนี้ เป็นยาบ้าเป็นอะไรพวกนี้หลังจากที่ลูกหลานไม่ได้ทำมาหากินในเก่งนะ มันเริ่มมีกระแสพวกนี้ขึ้นมารุนแรงพร้อมกับทุกครอบครัวที่เป็นแบบนี้เราก็เลยกูหยุดไม่ได้แล้ว หยุดคือล้ม สลายแน่นอนถ้ากูยังอยู่นี่คงจะ ให้พี่น้องได้ทำมาหากินให้แม่น้ำเป็นอิสระ
สิ่งที่เห็น ที่ชาวบ้านชนะ จากที่อาจารย์เห็นก็คือชาวบ้านสามารถ ลุกขึ้นมาตั้งคำถามด้วยตัวเองแม้จะไม่มีมิพี่มดอีกแล้ว สามารถลุกขึ้นมาทวงถามสิทธิของตัวเองสามารถตั้งคำถามสามารถติดตาม มีความสามารถมากแล้วก็มีแกนนำที่สำคัญสามารถพูดมี มีความสามารถในการพูดในการสื่อสาร ตั้งประเด็นในการพูดได้ดีมากจากประสบการณ์ของอาจารย์
เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อยาวนานเนาะ การสร้างเขื่อนเนี่ยปรากฏขึ้นมาภายใต้ความผิดหวังของชาวบ้าน เนื่องจากว่าไม่สามารถต้านทานได้ อันนี้เป็น เป็นความรู้สึกแรกที่ เหมือนกับ พ่ายแพ้ แต่ชาวบ้านไม่รู้สึกพ่ายแพ้ทั้งหมด ชาวบ้านยังรู้สึกว่า สิ่งที่เขาต่อสู้เนี่ยมันจะเป็นคุณูปการต่อ ในเรื่องของการยืนหยัดต่อสู้ ประเด็นหลักๆเนี่ย มันยึดโยงเข้ามา ทั้ง ระบบนิเวศ ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งวิถีวัฒนธรรม ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต ก็คือต่อสู้ด้วยวิถีชีวิต เพื่อที่อยาก จะเห็น อนาคต อยากเห็นวิถีชีวิตที่มันดีกว่าเดิม นี่คือแนวทางที่ชาวบ้านต่อสู้
อยากฝากบอกพี่น้องปากมูลนำกันนี่ให้ต่อสู้ต่อไป แม่นจั่งใดก็สร้างมัน คันว่าแม่นบ่ได้หลายก็ได้คือการปิดเปิดนี่ ก็ให้สู้อย่าสิยอมแพ้ บ่ได้หยังเราก็เอากันปิดเปิดนี่ล่ะให้พี่น้องเรา ได้เฮ็ดลงไปร้อยแปดเราก็ได้เฮ็ดนี่คือประโยชน์เล็กๆน้อยๆ พึ่งมีพึ่งได้ของพี่น้องเราผู้มีนาอยู่ลุ่ม ผู้บ่มีนาอยู่ลุ่มก็เปิดขึ้นมาเราก็หาปลาได้ นี่ล่ะฝากพี่น้องว่าต่อสู้อย่าอย่าถอย
เป้าหมายสูงสุดของเราคือเปิดเขื่อนตลอด เราไม่ต้องการ ปิดเขื่อน เราต้องการเปิด ทุกปีต้องมีการเปิดเขื่อนให้เราไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้แต่ละปี เพราะว่าต้องอาศัยป่าทรัพยากรจากทะเลสาบเขมรเข้าสู่แม่น้ำโขงมาสู่แม่น้ำมูล
แม่นบ่
สู้
อืม
บ่ถอย มัน
สู้เพื่อหยัง
สู้สู้เพื่อลูกเพื่อหลานต่อไปภายภาคหน้า
อืม อืม
สมหัวใจแม่อยากให้ม้างถิ่มที่เขื่อนนั่น
อืม
อีหลีเว้าความซื่อพัฒนาบ่พัฒนาก็สร้าง
อืม อืม
คันแม่ไปได้โอ้ย
อืม
แม่บ่อยู่มาตั้งแต่ขอแขกว่าจะเอิ้นประชุม
อย่าไปกลัวว่าเออพอ ลุกขึ้นมาเรียกร้องลุกขึ้นมานั้นแล้วจะติดคุกจะผิดกฎหมาย ถ้าเรามีข้อมูลความจริงเราไม่ไปทำให้มันผิดกฎหมายนี่ ไม่มีใครจับไม่มีใครทำลาย เพราะเราคือผู้เดือดร้อน ฉะนั้นคนเดือดร้อนต้องออกมาบอกสังคมให้เขารู้ เดือดร้อนแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆนี่ บ่นอยู่แค่ตัวเองไม่มีใครรู้ครับ ฉะนั้นผม ขอบอกว่าต้องออกมาบอกให้สังคม ทั้งในประเทศและทั่วโลกเขารู้ว่าเราเดือดร้อนเรื่องอะไร